ถึงจะพาหนูเมย์มาอยู่บ้านเดียวกันนะห้ามท้องก่อนแต่งอันนี้ก็บ้านของแม่แม่จะนอนตรงไหนก็ได้ถ้ายังจะอยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปเธอก็ต้องทำตามกฎ
ค่ะ โอ๊ยร้อน
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย อ้าว มากันแล้วเหรอ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้ะหนูเมย์อ่ะมาทานข้าวกันแม่จะเสร็จพอดีเลย
ไป เดี๋ยวของค่อยขึ้นไปจัดก็ได้
โอเคค่ะ เออ
มีอะไรเหรอจ้ะหนูเมย์
คือว่า กับข้าวมีแต่อาหารเผ็ดๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ คือ เมย์ทานเผ็ดไม่ค่อยได้อะค่ะ
อ้าวเหรอ ขอโทษด้วยนะเพราะปกติบ้านเนี้ยเขาทานเผ็ดกันนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจียวไข่ให้นะ
อย่าเลยต้นอีกหน่อยหนูเมย์เขาก็มาอยู่ที่นี่แล้วฝึกให้เขาทานเผ็ดไปเขาจะได้ชิน
ก็ได้ค่ะ
ลองดูนะ ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะเมย์
ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวกินไปก็ชินไปเองแหละ
ค่ะ
นี่เจ้าต้นถึงจะพาหนูเมย์มาอยู่บ้านเดียวกันนะแต่แม่สั่งห้ามเลยนะห้ามท้องก่อนแต่ง แม่รับไม่ได้
ครับ กินข้าวต่อกันครับ
เออเมย์ แม่ว่า หนูไปเปลี่ยนกางเกงดีไหมดูกางเกงตัวนี้มันโป๊ไปนะ
เมย์ว่ามันก็ไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่นะคะปกติเวลาอยู่ที่บ้านเมย์ก็จะแต่งตัวสบายๆแบบนี้ค่ะ
มันดูไม่งามนะลูกนะ ถ้าจะอยู่ที่เนี่ย หนูต้องแต่งตัวให้มิดชิดหน่อย แม่เป็นผู้ใหญ่ มันมองแล้วไม่สบายตา
ค่ะงั้นเดี๋ยวเมย์ไปเปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะ
ดีมาก
อ้าวคุณแม่คะปิดแอร์ทำไมอะคะ
ก็ปกติที่เนี่ยจะไม่เปิดแอร์เวลากลางคืนในห้องนั่งเล่นไงมันเปลืองไฟรู้ไหม
แต่ว่า อากาศมันร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะคุณแม่
ร้อนก็ต้องทนสินี่เมย์อยู่บ้านคนอื่นนะไม่ใช่บ้านตัวเองต้องรู้จักปรับตัวรู้ไหม เออหนูเมย์
ค่ะ
ช่วยเปลี่ยนให้แม่ดูข่าวหน่อยสิลูก
แต่ว่า เมย์ดูละครอยู่นะคะแม่
เอ๊ะหนูเมย์ ก็แม่บอกเมย์แล้วไง อยู่บ้านคนอื่นน่ะต้องรู้จักปรับตัวรู้ไหมเอามานี่
งั้นเดี๋ยว เมย์ขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะคะคุณแม่ โอ๊ย
เป็นไรอะเมย์ ละครไม่สนุกเหรอ
เมย์ได้ดูที่ไหนล่ะก็แม่ต้นอ่ะจะดูข่าวเมย์ก็เลยขึ้นมานอน แถมยังให้เมย์มาแต่งตัวมิดชิดอีกนะแล้วก็ยังปิดแอร์อีกด้วยอ่ะร้อนก็ร้อน
คนแก่ก็อย่างนี้แหละ จู้จี้จุกจิกเป็นเรื่องธรรมดา ทนหน่อยนะเมย์
ต้นก็รู้ว่าที่เมย์ทนอ่ะเพราะอะไร เออแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรแค่แม่อยากจะมานอนด้วยอ่ะ
อะไรนะคะ แล้ว ทำไมคุณแม่ไม่นอนห้องคุณแม่ล่ะคะ
ก็แม่เห็นว่าเราสองคนน่ะเพิ่งย้ายมาอยู่วันแรกแม่จะปล่อยให้นอนด้วยกันแม่ก็ว่ามันไม่งามนะ
แต่แม่คะ เราสองคนเป็นแฟนกันนะคะ
เป็นแฟนกันแต่ยังไม่แต่งงานกันแม่ไม่อยากให้ชาวบ้านแถวนี้เขานินทาและอีกอย่างอันนี้ก็บ้านของแม่ แม่จะนอนตรงไหนก็ได้
ต้น ช่วยพูดอะไรหน่อยสิคะ
เออ เราว่าอะไรที่แม่เขาทำแล้วสบายใจเราก็ปล่อยให้เขาทำไปดีกว่าเนอะ
งั้นเดี๋ยว เมย์ลงไปนอนห้องรับแขกก็ได้ค่ะ
เมเมเม เม
ต้น ตื่นตื่น
มีอะไรเหรอคะแม่ นี่มันเพิ่งจะ ตีห้าเองนะคะ
ถ้าจะอยู่บ้านนี้ต้องหัดตื่นตอนตีห้ารู้ไหม
ตื่นก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเมย์ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ถ้าอาบน้ำเสร็จอะลงมาชงชาให้แม่ด้วยนะที่นี่อะเขาจิบชาก่อนอาหารเช้า
ค่ะ ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ โอ๊ย ชาค่ะแม่
โอ๊ยเธอชงชาอะไรของเธอเนี่ยไปชงมาใหม่
ค่ะ โอ๊ย ร้อน
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ชามันร้อนนี่ค่ะแม่
นี่ เธออย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะแล้วใครสั่งใครสอนให้เธอถือชามือเดียวล่ะมันดูไม่งามรู้ไหม
โอ๊ยจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยคำก็ไม่งามสองคำก็ไม่งามอ่ะ
นี่เธอหยุดเถียงฉันได้แล้วถ้ายังจะอยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป เธอก็ต้องทำตามกฎ
กฎบ้ากฎบออะไรกันคะ นี่บ้านนะคะไม่ใช่คุกขังนักโทษอ่ะแม่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะมันทำให้คนอื่นเขาอึดอัดมากแค่ไหน พอกันที ฉันจะไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยยิ่งอยู่ยิ่งจิตตก
เมย์เกิดอะไรขึ้น
เมย์จะย้ายไปอยู่ที่บ้าน เมย์ไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วยิ่งเมย์อยู่เมย์ก็ยิ่งอึดอัดอะต้น
ต้นแกมาก็ดีแล้ว ช่วยอบรมเมียแกหน่อยไม่ยืนเถียงผู้ใหญ่ฉอดๆอย่างเงี้ยที่บ้านไม่ได้อบรมสั่งสอนมาหรือไง
ขอโทษนะคะ พอดีบ้านเมย์อ่ะเขาเลี้ยงกันมาแบบอิสระแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงมาแบบหัวโบราณเกินไปด้วย
เกินไป ฉันทำอะไรเกินไป
แม่ก็ทบทวนตัวเองดูแล้วกันนะคะ ว่าอะไรที่มันเกินไปอ่ะแต่ที่รู้ๆแม่อยู่กับความอึดอัดแบบนี้ไม่ได้แล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ต้น ต้นจะไปกับเมย์ไหมคะ แต่ถ้าต้นจะอยู่กับแม่ก็ไม่เป็นไรนะคะเมย์เข้าใจ
เมย์เมย์รอต้นด้วย
ต้น ต้นอย่าทิ้งแม่นะ
ผมไม่ได้จะทิ้งแม่ครับ แต่ผมก็ทิ้งเมย์เขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ เมย์เขาท้องลูกผมอยู่ครับแม่
อะไรนะ นี่เมย์มันท้องก่อนแต่งเหรอแล้วทำไมต้นไม่บอกแม่ล่ะ
ก็แม่เป็นแบบนี้ไงครับผมกับเมย์ถึงยังไม่พร้อมที่จะบอกแม่คนหัวโบราณแบบแม่ถ้ารู้ว่าเมย์กับผมท้องก่อนแต่งแม่ไม่อาละวาดบ้านแตกเลยเหรอครับ ผมขอโทษนะแม่ แต่ผมขอตามไปดูแลเมียกับลูกผมนะครับเอาไว้แม่รับได้เมื่อไหร่ผมจะพาหลานมากราบแม่แล้วกันนะครับ เมย์
ต้น ต้นอย่าทิ้งแม่ไปเหรอ ต้น ต้น ไหนบอกว่าจะพาหลานมากราบแม่ไง แล้วทำไมป่านเนี้ย ต้นยังไม่มาหาแม่เลย แม่คิดถึงต้นเหลือเกินลูก